สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกุซเซ ออนทัวร์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป ดูการปลูกพริกในร่องโฮบัก หรือฟักทองเกาหลีนั่นเองนะครับ คราวที่แล้วผมพาไปดูการปลูกโฮบักนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาการปลูกพริกในร่องโฮบักนะ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่พริกนะครับผมเป็นพันธุ์พริกนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเขา อันนี้คือ ซื้อมาจากที่ สวนเพาะ ต้นพริกโดยเฉพาะนะฮะต้นพริกเขาจะใส่มาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะไปปลูก ในร่องโฮบักนะฮะ นี่ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ต้นสวยมากครับ ถึงแล้วครับผม นี่คือใน เฮาโฮบักนะฮะช่วงหน้าหนาวเขาจะปลูกกันใน เฮานะครับผมแล้วก็ผม พูดถึงวันนี้ผมจะพา กันปลูก พามาดูการปลูกพริกในร่องโฮบักกันนะครับผมว่าเขาปลูกกันยังไงไปเราไปดูกัน นี่ครับผม เนี่ย เขาจะปลูกพริกเสริมในร่องโฮบักเนี่ยฮะ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาจะแหวกไอ้โฮบักนะฮะแล้วก็ ปลูกพริกเสริมเลยข้างล่าง ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายยางนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าโฮบักอีกประมาณ3 เดือนก็จะหมดอายุของมันแล้วนะครับ เขาก็จะ รื้อเครือพวกนี้ทิ้ง แล้วก็ เก็บ พริกต่อได้ต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ย ทุกร่องเลยนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ เนี่ย ผมพาไปดู นี่ครับ เนี่ย ยาวไปนู่นเลยนะครับ ทุกร่องเลยนะครับ ในความรู้สึกผมมองว่าอาจจะเป็นการเซฟค่าใช้จ่ายนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องไปปู ผ้านี้ใหม่ไม่ต้องเดิน สายยางใหม่ ปลูกได้ปลูกตามร่องนี้ ได้เลยนะครับ แล้วก็ ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยตามท่อเหมือนเดิม ก็เซฟค่าใช้จ่ายไปได้เยอะพอสมควรนะ นี่ ยาวเป็นต้นนะฮะ นี่ว่าโฮบักก็ ยังเก็บได้ปกตินะยัง ขายได้ปกติไปถึงเดือน6เดือน7นะครับผมก็จะหมดอายุขายของมันแล้วนะ แล้วก็ พอเสร็จจาก หน้าโฮบักปุ๊บก็ ผมคิดว่า น่าจะเก็บเกี่ยวพริกต่อได้เลยนะครับ เนี่ย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆแดดวันนี้แดดออกนะครับแต่ก็ยังหนาวนะครับผมอยู่ในเฮาส์ผมยังมีความรู้สึกหนาวอยู่เลยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้ายังที่เกาหลียังติดลบ7องศา7องศานะ อันนี้อยู่ในเฮาส์ยังหนาวเลยแล้วออกไปข้างนอกอากาศเย็นมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ